มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พี่ชายโพสต์แสดงความยินดีน้องสาวถูกรางวัลที่หนึ่งเหนาะๆรวยแล้วโว้ย ผลสลากกินแบ่งนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลที่หนึ่ง รางวัลละ หก ล้านบาท เลขที่ออกก็คือ สามห้าหกเจ็ดห้าเจ็ด ค่ะ ส่วนรางวัลเลขหน้านะคะ สามตัวมี สอง รางวัล รางวัลละ สี่พัน บาท เลขที่ออกก็คือ ศูนย์ห้าแปด และ สี่หนึ่งศูนย์ รางวัลเลขท้าย สาม ตัวมี สอง รางวัล รางวัลละ สี่พัน บาท เลขที่ออกก็คือ เก้าหกสี่ และ ห้าแปดสี่ ค่ะ รางวัลเลขท้าย สอง ตัวมี หนึ่ง รางวัลนะคะ รางวัลละ สองพัน บาท เลขที่ออกก็คือ แปดห้า ล่าสุดต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่าต่อไปเรียกน้องผมว่าซอจิ๊บนะครับ ยินดีกับน้องด้วย หลังจากหวยออกก็หายหัวไปเลย ซึ่งเจ้าของโพสต์ได้โพสต์ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง หกล้านบาท ลงสตอรี่อีกด้วยค่ะ ขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ